ที่ใดสัตบุรุษผู้ผ่องผุดด้วยศีลธรรม หน้าที่ดีเลิศล้ำถูกดึงต่ำเท่าคนเลวสัตบุรุษพึงพิจารณ์ หนีแหล่งผ่านอันแหลกเหลว เวลาที่เราเป็นนักบริหาร จะต้องถามว่าอะไรสำคัญที่สุด คือ ต้องไม่มีความอยุติธรรม หรือ ต้องไม่ตกอยู่ในอคติ ถ้าผู้บริหาร จะระดับใดก็ตาม ตกอยู่ในอคติ ผู้นั้นจะเสียคนดีๆไป จะได้แต่คนเลวๆเอาไว้ เหมือนกับที่พระพุทธเจ้า เสวยพระชาติเป็นหงส์ พาน้องชายบินไป แล้วก็เห็น บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ ภูเขา เงิน ซึ่งเป็นภูเขาหิมะและสีเหมือนกันหมด เมื่อเห็นดังนั้นแล้ว น้องชายจึงกล่าวว่า ที่ใดสัตบุรุษ ผู้ผ่องผุดด้วยศีลธรรม หน้าที่ดีเลิศล้ำ ถูกดึงต่ำเท่าคนเลว สัตบุรุษพึงพิจารณ์ หนีแหล่งผ่านอันแหลกเหลว หนีแหล่งผ่านบริหารเหลว ดุจนกบินหนีเปลวแห่งกองไฟประไลกัน ที่ใดผู้เกียจคร้าน ผู้เอางานเสมอกัน ผู้องอาจผู้หวาดหวั่น ได้ยศชั้นเทียมกันนา ที่นั้นสัตบุรุษควรเร่งรุดหนีออกมา อยู่ไปไร้ศักดาเสียคุณค่าราคาคน แล้วน้องซึ่งเป็นหงส์ผู้น้องก็พูดว่า หนีเถอะพี่ ท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ถ้าเจอการบริหารแบบอยุติธรรม หนีเสีย ไปหาความเป็นธรรมใหม่